กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมสุดสวยสุดหล่อทุกท่าน ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนที่เข้ามารับชมช่องต้นไม้บายบอน ท่านผู้ชมที่รับชมนะครับ รับชมคลิปให้จบนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องต้นไม้บายบอนด้วยครับ วันนี้มาพูดถึง กระแสบอนสีที่มาแรงและเกิดดราม่าครับ กระแสบอนสีมาแรงยังไม่เท่าไร ไม่เท่ากับราคาครับ ราคาแรงเหลือเกิน จนเกิดดราม่าว่าเป็นการปั่นราคาครับ กับผมมาพูดในครั้งนี้ก็ เป็นการแสดงออกในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ไม่ได้มีเจตนาจะปั่นราคาใดๆ ต้องขออภัย ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ ไม่มีเจตนาครับ เพราะว่าตัวผมเอง ในความคิดเดียวกันครับ อยากได้บอนสีเทพๆบอนสีสวยๆฟอร์มกอใหญ่ๆ กับเขาอยู่ครับ แต่โอ้โห ราคาแรงเหลือเกิน ราคาสูงพอๆกับกระแสเลยครับ ทั้งบอนสีโบราณเอ่ยบอนสีเทพๆเอ่ยจับต้องนี่โอ้ยเสียดายเงินมากครับ นะครับ แต่ลองมาทบทวนดูนะครับ มาคิดดูนะครับ เนี่ยครับ อย่างเช่นต้นนี้ครับหงสุวรรณครับ ผมไปซื้อมาในราคา 200 ครับ เชื่อไหมครับ ซื้อมาก่อนที่กระแสจะดังไงครับ โอ้โหครับ จะ 2 เดือนแล้วครับ ยังไม่ไปไหนเลยครับ แค่นี้เอง และก็อันนี้นะครับ เป็นหัวบอนสีผมผ่าหัวบอนสีฮกหลงครับ ผ่าได้ฝังไว้ได้ประมาณ 2 สัปดาห์ครับ เพิ่งจะ ออกมาได้เท่านี้ครับ จากที่เขี้ยวเล็กๆนิดเดียวนะครับ ออกมาได้ให้เห็นแค่นี้ครับ แทงหน่อออกมาเท่านี้ครับ ก็เลยเข้าใจว่า นะครับ การปลูกบอนสีเนี่ยกว่าจะผ่าหัวกว่าจะชูมาเป็นใบครับ ต้องใช้เวลากี่เดือนครับ เนี่ยครับใบขนาดนี้ต้องใช้เวลากี่เดือนครับ กว่าจะขึ้นมาได้ขนาดนี้ครับ โอ้โหใช้เวลานานมาก ก็สมกับราคาแล้วครับ สมกับการอดทน ที่ผู้เลี้ยงดูแลต้นบอนสี อันนี้ไม่ใช่บอนสีนะครับ เป็นสมุนไพร สมกับต้นบอนสีที่เลี้ยงหนึ่งต้นครับ กว่าจะโตมาได้ครับ ต้องใช้เวลา กี่เดือน รวมถึงเป็นปีได้เลยครับ ยิ่งถ้าฟอร์มกอใหญ่ ๆ นะครับ ราคาก็เลยสูง และเป็นความต้องการของผู้ซื้อที่ชื่นชอบต้นไม้ต้นบอนสี ทำให้ราคาแรงขึ้น เลยเกิดการ พูดกันว่าปั่นราคาครับ ผมอยากได้เหมือนกันครับบอนสีโบราณบางต้นบางชนิด สวยงามมากจับต้องไม่ลงเลยครับ โอ้โห แพงเหลือเกิน แต่นั่งทบทวนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลยเข้าใจว่า โอ้กว่าจะได้ฟอร์มกอใหญ่ๆนะครับ เข้าใจผู้ขายเลยครับ เลี้ยงดูแลมารดน้ำ ดูแลอย่างดี ใช้ความอดทนขนาดไหนครับ กว่าจะได้ใบใหญ่ๆสวยๆฟอร์มกอสวยๆมาให้ผู้ซื้อได้เป็นเจ้าของกันครับ ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆ บอนสีนะครับ ช่วงนี้ยิ่งเป็นช่วงกระแสครับ เขามีเวลาของเขาครับ เชื่อว่าหลายๆท่านเดี๋ยวได้ครอบครองบอนสีสวยๆทุกบ้านครับ เดี๋ยวผู้ขายก็ใจดีลดราคาให้เราครับ เชื่อเถอะครับว่าถ้ามีกันหลายๆบ้าน ราคาก็จะพอจับต้องได้ครับ กดติดตามช่องต้นไม้ใบบอนไว้นะครับ จะมาอัปเดตอะไรครับ สวัสดีครับ